ค่ะ
กับ A fair อีกครั้งหนึ่งค่ะ
กับเอแฟนที่เทอร์มินอลครั้งนี้ครับพี่เอ
ค่ะ รู้ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่แบบว่าวันนี้อยากเอาแนวซีรีส์วายแล้วก็ลูกชายในบ้าน เหมือนกับลูกเด่นคุณลูกจินลูกเคนพวกเนี้ยเขาก็ปั่นป่วนป่วนปั่นอยู่ในบ้านพี่เออยู่แล้ว
ค่ะ
เนี่ยเมื่อกี้ก่อนรอสัมภาษณ์ทุกคนบอกว่า feel เหมือนกับสมัยก่อนที่พี่เออะเอาเด็กออกงานแล้วก็รวมสัมภาษณ์ตอนสมัยปี
เหมือนเลยอ่ะ
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์เนี่ยเนี่ย
โอ้โห
หมายถึงว่าเหมือนรุ่น
ไหนตีเลย
เกิดแล้วเหรอ
เก้าสิบเพื่อเหมือนกับเหมือนกับเหมือนกับยุคนั้นนะคะยุคนั้นจะ
เกิดแล้วเหรอ
ยุคนั้นยุคเก้าศูนย์ยุคเก้าศูนย์
รวมเวลาสัม ยุคเก้าสิบ เวลาสัมภาษณ์ก็จะรวมกันแบบนี้เดี๋ยวค่ะ
เป็นเหตุนะ
ทุกคนก็บอกว่าเนี่ยเหมือนกันพี่ก็อยากให้
จำได้เลยอ่ะ
feel ของ feel ของเอ่อ A fair วันนี้เป็น feel นั้น feel อบอุ่น พี่ๆน้องๆนักข่าวมาก็จะได้เจอกับลูกๆพี่เอแล้วก็จะได้กินของอร่อย ลูกๆไปช้อปปิ้งได้เลยนะเดี๋ยวแม่ตามไปจ่ายเอง เมื่อวานเมื่อวานก็เมื่อวานก็แอบได้สิได้สิได้สิเมื่อวานก็แอบมาอุดหนุนค่ะเมื่อวานก็แอบอุดหนุนเองอย่างเนี้ย
เออ
เอาร้านพี่เคนร้านพี่เคนได้เลยค่ะ
พี่เอแต่ว่าความอร่อยก็ยังจัดเต็มเหมือนเดิม
จัดเต็มมีแต่เพิ่มเติมขึ้น มีร้านอื่นมาอีกเยอะเลยห่อหมกทะเลอะไรแบบนี้มากันตึมเลยไอเดียค่ะ ร้านครัวบ้านเอพี่เอก็เพิ่มเมนูแกงส้มมา คนถามถึงแกงส้มเยอะมาก พี่เคนภูปังเอ้ยตายแล้วพูดผิดพี่เคนภูปังชี้ผิดคนหน้าคล้ายกัน โอเค พี่เคนภูปังเอาอะไรมาบ้างคะ
ครับผม ก็ก็มีสลัดชี่กับพวกขนมปังนะครับจริงๆพี่เอเป็นคนที่ ทำให้เราเนี่ยต้องไปเตรียมออกเมนูใหม่
ใช่อ่ะ
เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยผมจะมีเมนูใหม่มาที่งานของพี่เอด้วย
สัญญาแล้วนะคะ
สัญญาครับ
โอเค ออกทั้งงานพี่เอและงานพี่อ้ำอ้ำด้วยนะคะเฮ้ย
ครับผมได้เลยครับ
Special สุด
special สุดๆนะ แล้วทุกรู้รู้ไหมตอนนี้พี่เด่นคุณเขาทำซีรีส์วายเองแล้วด้วยนะ
อุ้ย
เขาเขาเขาแข่งกับแม่แล้วนะ ตอนนี้เออเขา
โอ้ไม่ไม่ พา พาลูกๆมาก็เหมือนหลานพี่เอ
ไม่ใช่หลานยังเป็นลูกได้อยู่
ไม่ลูกลูกพี่ลูกดีลูกพี่เอ
ๆลูกเด่นคุณ
แล้วก็ลูกเด่นคุณอีกทีนึง
เออเธอลูก
ลูกของเด่นคุณก็เลยเป็นหลาน
ก็เลยพามารับมรดกกับคุณแม่พี่เอ
รับมรดกโอ้ยรับไปหลายแสนเลยนะวันนี้ อ่ะพี่เด่นคุณมีอะไรจะฝากลูกๆบ้างไหนๆก็มางานแม่แล้ว ทั้งได้ตังค์ด้วยทั้งได้ฝากงานด้วยเชิญเลย
เอาเอาให้เต็มที่เลยเพื่อน
โอ้ ก็ก็ต้องมาฝากตลาดพี่เอด้วยแหละเพราะว่าตลาดพี่เอก็มากี่ครั้งกี่ครั้งตลาดพี่เอก็มีการแบบ
อ่า
พัฒนา
ดีขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
อาหารดีขึ้นเรื่อยๆอาหารมีเมนูใหม่ๆขึ้นเรื่อยๆไม่ซ้ำ
แม่ค้าเข้ามาเยอะเลยค่ะ ให้เราเลือกอย่างเนี้ยพี่เด่นคุณเนี่ย
มากกว่าห้าสิบร้านค้านะ
บางร้านที่ไม่แบบอร่อยระดับหนึ่งเราก็บางร้านเราก็เอาออกอย่างเช่นชาไทยเด่นคุณอย่างเนี้ยค่ะ
ว้าว
<laughs> พูดเล่นค่ะพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นเด็ก
งานงานนี้มีงานนี้ไหมงานนี้มีไหม
ไม่คือทำไม่ทันครับใช่
เขาทำไม่ทัน ทำไม่ทันเนี่ยเดี๋ยว
อ๋อ
และและรู้สึกว่าอาหารแต่ละแต่ละอย่างมันมาจากร้านดังบางร้านไม่ดังแต่ว่าไม่ได้แบบดังมากแต่ร้านนั้น
แต่อร่อย
ร้านอร่อย
อร่อยมาก
อร่อยมากใช่
ใช่
อร่อยมาก
พี่เอชอบนะที่ร้านไม่ดังแล้วอร่อยแล้วพี่เอทำให้คนได้รู้จักก็เหมือนกับการปั้นดาราแหละเด่นคุณเมื่อก่อนนะใครรู้จักไหมเราก็เอามาอยู่กับเอศุภชัยเห็นไหมเคนภูมิภูมิอ่ะนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ร้านค้าก็เหมือนการปั้นดาว
อ๋อ โอ้ยใช่
อ่า
นึกออกว่าแต่ตอนนี้เราปั้นเป็นร้านค้าแทน มาอยู่กับอ้ำกับเอแป๊บเดียวก็ซุปตาแล้วร้านแต่ละร้านเนี่ยเออพี่เด่นคุณไปขอถ่ายรูปสิเขาไม่ยอมให้ถ่ายแล้วนะเพราะเขาดังกว่าเราแล้วนะเออ
ได้ นี่ นี่ผมเล็งไว้เนี่ย ขาขาหมูกรอบ
อ่ะ เชฟเดย์เชฟเดย์เชฟเดย์เมื่อวานซื้อไปฝากพี่อ้ำพี่อ้ำชอบมากเนี่ยเดี๋ยวเขามีโปรโมชั่นให้ด้วยเดี๋ยวนะคะ นี่แล้วพี่จินนะคะ ทุกคนขาฝากด้วยนะ ตอนนี้มาเล่นซีรีส์วายพี่เอด้วยนะคะกระดอเปิดตัววันที่สองไอ้เนี้ยนะคะ ฝากผลงานพี่จินด้วยนะคะ เออนะคะซับหน่อยซับหน่อยอ่ะโอเคพี่จินฝากผลงานหน่อยลูก
ครับผม ครับผมก็ฝากติดตามผลงานนะครับ ก็คือลองเส้นทางใหม่ๆดูครับ ก็ลองเหยียบเข้ามาที่ซีรีส์วายดู
ครับ
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เพราะว่าก็เล่นของพี่เอด้วย
ใช่
ใช่ครับก็
นะคะ
จัดเต็มครับ
จัดเต็มแต่ของพี่เอนี้ไม่ได้เล่นเป็นวายใช่หรอเล่นเป็นเอ่อหมายถึงละครเป็นซีรีส์วายแต่พี่จินเล่นเป็น
ครับ ซีรีส์วายก็มีด้วยครับ
อ๋อ
มีด้วยหนึ่งเรื่อง
อ๋อโอเคโอเค
ถ่าย pilot เรียบร้อยแล้ว
อ่ะโอเค
แล้วก็เล่นกับพี่เอด้วย
เล่นกับพี่เอด้วยเห็นไหมคะแต่ละคนก็
เล่นกับพี่เอนี่คือ
เล่นของพี่เอ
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 เล่นกับพี่เอเล่นอยู่แล้ว
หมายถึงเล่นเรื่องรักษา
นึกว่าพี่เอไปเล่นด้วย
ไม่ค่ะรักษาศูนย์พี่พี่จินจินนะเล่นด้วย
เล่นด้วยครับ
ยังไงผมก็ฝากน้อง
ได้อ่ะแนะนำตัวไหมคะทุกคนค่ะอ่ะ
เอามาเลยมาเลยน้อง
ๆฝากไปเล่นงานที่ล่าเล่นเรื่อง
อันนี้อันนี้เห็นไหมครับหรือต้องลงมาครับ
เห็นเห็นอ่ะอ่ะลูกลูกแนะนำตัวเลยก่อน เด่นคุณอ่ะเด่นคุณมาแนะนำเลยดีกว่า
ไล่เลยเนาะ
อ่ะไล่เลยไล่เลยอ่ะไล่เลยอ่ะ
น้องปอนนะครับผม
น้องปอนอ่ะ
น้องก๊อตแล้วก็น้องแฟงน้องเอิร์ธแล้วก็น้องการน้องริวน้องซันนี่น้องบูมน้องเกมเพย์แล้วก็น้องยุ่นนะครับ
อ่า
ให้น้องแนะนำตัวเอง
นี่นี่
ทีละคน
อ่ะทีละคนอ่ะทีละคน
ปอน
วันนี้ก็ครับว่าวันนี้ก็ตื่นเต้นมากครับผมคนเยอะมาก
อ่า คนต่อไปน้องอะไรแนะนำตัวชื่อแนะนำชื่อก่อนแล้วก็บอก
ดังๆลูก
ดังๆเลยลูก สวัสดีครับผมก๊อตนะครับ ตอนนี้ผลงานอะไรวันนี้มางานพี่เอดีใจมาก พี่เอเลยโอเค
สวัสดีครับผมก๊อตนะครับ วันนี้ก็ได้มางานพี่เอก็ดีใจมากครับ แล้วก็เดี๋ยวรอกินของอร่อย
อ่าเก่งมากเด่นคุณเนี่ยอ่ะต่อเลยลูกอ่ะ
สวัสดีครับผมแฟรงค์นะครับ ก็วันนี้นะครับมางาน A fair นะครับ ก็จะไปกินของอร่อยอร่อยให้เยอะๆเลย
อ่าต่อไปเลยลูก
ครับผมเอิร์ธนะครับ วันนี้ก็มางานพี่เอครับ ก็ของอร่อยเพียบเลยครับ
อ่าอ่าต่อเลย
สวัสดีทุกคนครับกันนภัทรนะครับ ก็วันนี้เนี่ยมางานใกล้บ้านเลยพระรามสามก็ใครอยู่พระรามสามก็มาหาพี่เอมางานอร่อยๆกันได้ครับ แล้วก็ฝากซีรีส์ที่พวกเราจะเล่นกับผู้จัดหน้าใหม่ของเรา
หน้าใหม่หน้าใหม่ มาหลายวันแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ก็ถือว่าใหม่อยู่
เออใหม่ตลอดยังใหม่อยู่ยังใหม่อยู่ไม่กี่เดือนใช่ไหมครับโอเค
ยังไม่เข้าที่ครับ
ยังไม่เข้าที่โอเคโอเคต่อเลยลูก
สวัสดีครับ ก็ผมก็ฝากการ A fair นะครับ วันนี้ผมบอกเลยว่าน่ากินทุกอย่างเลย เดี๋ยวลงจากเวทีก็ต้องไปกินแล้วล่ะครับ
ของกินกับพี่เอไหนน่ากินกว่ากัน
มันวัดกันไม่ได้
อยู่เป็นมากเห็นไหมเนี่ยเขาเก่งกว่าเธออีกเนี่ยเขาตอบเป็นอีกเนี่ยเออเป็นมาต่อเลยลูก ต่อเลยพี่เกดนะให้เพื่อนเป็นผู้จัดเดี๋ยวต่อไป
น้องบูมฐานะ
น้องบูมน้องบูมแนะนำเลยลูก
เก่งมาก
ผมบูมฐานะครับก็ งาน A fair มีของอร่อยเยอะแยะนะครับ ก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจเข้ามาลองชิมอาหารหลากหลายแล้วก็ มาเจอเจอกับแม่ค้าก็พูดคุยกันได้ครับ
น่ารักน้องบูมอ่าต่อไปน้องอะไรคะ
ครับซันนี่ วรรณรัตน์นะครับ กลับไปเนี่ย A fair ทั้งวันแน่
เอแฟร์แฟร์มันจะหลอนอยู่ในหัวนะลูกนะนักข่าวพี่นักข่าวก็บอกว่าหลอนมาก มาต่อเลยลูกน้องอะไรต่ออ่ะ
เดี๋ยวนี้มีหลายเพลงแล้ว
อ่ะน้องเกมเพลย์ค่ะพี่บุ๊ค
เพลงแรกหลอน
ฝากงานอะไรนะเกมแฟร์อ๋อแม่ได้ยินว่าเกมแฟร์
อ่ะน้องยุ่น
น้องยุ่นอ่ะยุ่นยุ่น ยุ่นมาเดี๋ยวยุ่น เด็กคุณต้องได้เชื้อพี่เอสิดึงมาแล้วก็แนะนำเลยลูกเออ
ยุ่น ภูษณุครับก็มางาน A fair ครั้งที่สองนะครับ วันนี้จะเอาของกินกลับไปเยาครั้งแรกครับ
โอเค
อร่อยทุก
มีแต่ของอร่อยเลยยุ่นแล้วก็มาเดินทุกวันนะ เพราะว่างานเยอะอร่อยทุกวันเลย แล้วก็เมนูเปลี่ยนแปลงกันไปเสมอเลยเดี๋ยวค่ะนะ
ใกล้ใกล้บ้านด้วย
ใกล้บ้านนะ
งาน A fair ครั้งที่ห้าหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้าง
อันนี้ครั้งที่ ห้า แล้วใช่ไหมคะคือทำงานเยอะจนจำไม่ได้เลยว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ ห้า ก็คือเราอ่ะยังสนับสนุนร้านค้าทุกร้านนะคะ ยิ่งร้านไหนที่รู้สึกว่าเหมือนเราเออได้ช่วยเหลือนะพี่เคนนะร้านที่คนยังไม่รู้จักเหมือนที่เมื่อกี้ที่บอก แล้วเอามาในงาน A fair หรืองานพี่อ้ำอ้ำแบบเนี้ยแล้วคนได้รู้จักนั่นแหละคือความสุขของเรา เหมือนเราได้ช่วยคนได้ด้วยอย่างเนี้ยค่ะ แล้วพ่อค้าแม่ขายก็ได้ขายได้แล้วคนละแวกของเทอร์มินอลทเวนตี้วันพระรามสามนะคะพี่เอเอามาจัดให้ถึงบ้านแล้วนะคะใครอยู่ละแวกนี้นะคะ ขอเชิญเลยนะคะ สิบวันเต็มๆนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ห้า ตุลาคมนะคะ มากันได้เลยค่ะ พี่เคนภูปังก็ยืนอยู่นะคะนะคะ ทุกคนขานะ
เปลี่ยนชื่อไปแล้ว
พี่เคนภูภูมิจากเคนภูปัง เคนภูภูมิแม่ก็ตั้งนะลูกไอเดียวเคนภูปังเนี่ยเออเห็นไหมแม่ต้องกบเก็บค่าลิขสิทธิ์แล้วแหละลูกเอาชื่อที่แม่ตั้งไปใครเอาไปบิดได้อีกร้อยแบรนด์เลยอ่ะเดี๋ยวสวนทุเรียนก็ต้องเป็นเคนภูทุเรียนหรือเปล่าคะ
ดีนะดีนะเด็ดเด่นคุณแม่แก้วตั้ง
อ่าแม่แก้วตั้งก็เป็นชั้นที่เป็นคนบอกให้ตั้งเพราะฉะนั้น เนี่ยเพราะฉะนั้นบริษัทซีรีส์วายเธอต้องตั้งชื่อเด่นดวงเจริญจรัส มันจะได้ดังๆเออเด่นดวงดุดดังเลยเนี่ยมันต้องเอาขยายจากชื่อเด่นคุณนะเออ
นี่นอกจากนี้จะมีเพลงใหม่ด้วยใช่ไหมครับหรือว่า
โอ้โหอะไรนะคะ
A fair ใหม่
อ๋อ ทำใหม่แล้วแต่ปรากฏว่าคนบอกว่าไม่หลอนในหัวอย่างเงี้ย เมื่อกี้ก็เลยให้เขาปิดเลยเอาเพลงแรกมาเปิดก่อนคือคือคือเพลงที่สองอ่ะมันเป็นจังหวะแบบว่าเหมือนเหมือนตึ้ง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 เหมือนมันมันแต่เพลงแรกอ่ะมันเหมือนเข้าไปในสมองเลยที่เหมือนที่น้องบอกอ่ะกลับถึงบ้านกลางคืนนอนแล้วออกจากสมองไม่ได้พี่ๆนักข่าวบอกว่าให้พี่เอแต่งเพลงใหม่พี่เอก็แต่งแล้วปรากฏว่าคนไม่ติดเดี๋ยวก็เลย
น้อยเกิน
ใช่เสียงพี่เอ
ประมาณไหน ร้องให้ฟังหน่อยครับ
เพลงใหม่ก็เหมือนเต้นเป็นจังหวะเมื่อกี้มีนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ฟังแบบเต้นจังหวะตื้อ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 เอเอเออ่ะเอแฟเอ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 แฟเอเอเอแฟมันจะไม่ติดเหมือนกับว่าพี่เอศุภชัยมาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ อะไรอย่างนี้อะไรอย่างนั้นนะคะเอแฟเอแฟอะไรเนี้ยอันนี้มันจะติดไอเนี้ยเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวเราร้องสิเอแฟเอแฟ
อันนี้ เอแฟ
เอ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 แฟ
อันนี้อันนี้แบบเสียงตกร่องอ่ะพี่จีน อ่ะเอแฟอันนี้ครับ
เอแฟเอแฟ
แล้วน้องๆซีรีส์วายร้องพร้อมกันดีคะเอแฟเอแฟ เอแฟเอแฟพี่พี่นักข่าวร้องพร้อมกันดีคะเอแฟเอแฟเห็นไหมคะติดหัวมากแต่อีกเพลงหนึ่งไม่มีจำได้เจ้าของยังจำไม่ได้เลยแต่งเองยังจำไม่ได้เลยเลย present เพลงเออเพลงแรกไปก่อนเดี๋ยวนะคะนะคะนะอ่ะ
ฝาก
ฝากด้วยนะคะพี่เอก็ฝาก A fair นะคะ เสร็จจากเอ่อเทอร์มินอลพระรามสามแล้วก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าไปไหนต่ออ่ะฝากใกล้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะนะคะฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแต่วันที่ สอง นี้ก็ฝากไปถึงพี่อ้ำอ้ำแฟร์ด้วยนะคะเดอะมอลล์บางแคเดี๋ยวค่ะ เราก็ฝากกันทุกคนพี่น้องกันก็ต้องช่วยเหลือกันเนี่ยเดี๋ยวค่ะ ฝากมาช่วยซื้อพ่อค้าแม่ขายนะคะพี่เอจัดเต็มนะคะ มอบความสุข มอบดาราให้มาให้เดินให้เจอ เอาร้านอร่อยมาให้ เอาดนตรี เอาตัวเองมาช่วยซื้อด้วยไอเดียเพื่อจะให้มันคึกคืนแล้วตัวเองก็จะวันไหนว่างก็จะมาเดินทุกวันนะคะ ขอบพระคุณค่ะ อ่าเดี๋ยวพี่ๆอาจจะสัมภาษณ์พี่เคนพี่ เด่นคุณนะ
ถ่ายรูปก่อนครับถ่ายรูปก่อน